เข้ามาอะไรเงี้ยค่ะดิฉันเชื่อแบบนั้นและหลายๆท่านปฏิบัติแล้วก็ได้ผลแบบนั้นก็เลย ดีใจกับหลายๆท่านมากเลยที่มีชีวิตที่แบบ <laughs> จะบอกว่า ครอบครัวมันเป็นพื้นฐานของของชีวิตน่ะนะคะคนที่มีลูกมีผัวถ้ามันเย็นมันมีความสุขมันก็ อยู่ใน มันก็เหมือนอยู่ในสังคมได้ละสังคมเล็กๆแล้วเนี่ยอยู่อย่างมีความสุขและคนที่อยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่าอะไรเงี้ยนะคะ ท่านบอกว่าอย่าติด ท่านบอกว่าให้ปฏิบัติไปแล้วอย่าติดเพราะว่าเมื่อเราติดเนี่ยเมื่อเราลาติดเนี่ยคือหมายถึงติดทรัพย์สินเงินทองที่ดินสวนไร่นา หรืออะไรก็ตามเพราะว่าเมื่อเราติดแล้วเนี่ยเมื่อเราลาโลกเนี่ยจิตเราจะไปอยู่ณตรงนั้น สมมุติว่าวันนี้ดิฉันลาโลกดิฉันหวงแผนหวงดินผืนนี้มากเลยดิฉันก็จะลาดิฉันก็จะไปยึดติดอยู่ตรงนั้นกลัวมีลูกหลานตัวเองมาขายกลัวสามีขายกลัวน้องนุ่งเอาไปขายหรืออะไรยังไงคือเราจะติดกับสิ่งที่เรามี จิตเราก็จะไปติดตรงนั้นแล้วก็ เป็นวนเวียนวนเวียนอยู่แทนที่จะปรับภพภูมิไปสู่ภพภูมิอื่นก็ไปไม่ได้เงี้ยค่ะเป็นอารมณ์ที่ติดนะคะฉะนั้นก็เลยท่านก็เลยว่าอยากให้หลายๆท่านติด การปฏิบัติในการท่องพุทโธหรือ คิดถึง ครูบาอาจารย์ที่เรานั่นเวลาเรา อยากให้เราติดติดพลังบุญติดคำสวดมนต์ติดคำภาวนาเมื่อเราเป็นอย่างเงี้ยเมื่อเราติดเหมือนเราติดลมบนนะคะเราจะไม่ละทิ้งเลยเราจะไม่ละทิ้งการภาวนาการทำบุญหรือว่าการ จิตเราอยู่กับ บุญกุศล จิตอยู่กับกรรมฐานเมื่อเราจะลาโลกเนี่ยให้เราจิตเรามันจะดึงตัวนั้นเข้ามาเพราะว่า เราอยากไปในที่ที่เราอยากไปเราไม่ได้อยากติดอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งฉะนั้นถ้าใครที่ปฏิบัติจริงๆเนี่ยดิฉันมีความเชื่อว่าเมื่อกายสังขารมันรับไม่ได้กับสิ่งที่โรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่แล้วเนี่ยเราจะดึงดึงที่ จะบอกว่าไงดีเนี่ย คือจะจิตเราอ่ะจะน้อมถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วเราก็จะไปตามนั้น ไม่เหมือนคนที่ติดนะคะฉะนั้นท่านก็เลยอยากให้หลายๆท่านปฏิบัติไปแล้วอย่าติด อย่าติดท่านก็เลยบอกให้สละไงคะให้สละให้แบบ เอ้ยหลวงตาว่าอะไรนะ <laughs> บางสกุลบางสกุลเพราะว่าไม่ให้ยึดติดกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ให้ยึดติดกับลูกกับผัวกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะทรัพย์สินเงินทองที่ตัวเองมีอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละค่ะ <laughs> เล่าเล่าให้ฟังโดยทั่วๆไปนะบางที อาจจะ บางท่านอาจจะทำไม่ได้แต่ว่าเมื่อเราปฏิบัติไปนานๆเนี่ย เราจะรู้เองโดยจิตเราว่า เฮ้ยมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นจริงๆมันเป็นความรู้สึก สละจริงๆความรู้สึก เมื่อกายเบาใจเบาความรู้สึกยึดติดกับสิ่งสิ่งนั้นน่ะมันจะบางลงบางลงบางลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ท่านบอกว่าสวดมนต์มันต้องใช้เวลาไม่ใช่แค่หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนจะเห็นผลบางทีก็เป็นปีหลายปีหลายเป็นเดือนเป็นปีหลายปีขึ้นไปดิฉันเชื่อนะเพราะว่า คนที่เข้ามาปฏิบัติใหม่ๆเห็นหลายๆท่านบอกว่าคุณนาฏเนี่ยปฏิบัติมาแล้ว สองสาม เดือนยังไม่เห็นผลเลยค่ะทำไมมันยังไม่ดีขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ย เราอย่าลืมนะคะว่าเราทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเองเหมือนดิฉันก็มีกรรมเป็นของตัวเองเหมือนกัน ทุกๆอย่างที่ดิฉันผ่านมาตั้งแต่เกิดมาจนอายุเท่านี้จนมาเล่าเรื่องอะไรให้ท่านฟังเนี่ย ดิฉันก็ ทุกข์มากเลยไม่รู้ว่าจะทุกข์ยังไงตอนเด็กๆนะคะทุกข์ทุกข์ลำบากมากเลยเหมือน เหมือนเราเกิดมาใช้กรรมนะคะเกิดมาใช้กรรมตาม step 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 อายุเท่านี้เราต้องเจอแบบเนี้ย step อายุเท่านี้เราต้องเจอแบบเนี้ย เอ่อโตโตมาเรียนหนังสือมาจนเรียนมหาลัยเนี่ยไม่ใช่แบบเรียนแบบง่ายๆสบายๆแบบ พ่อแม่ส่งแบบ มีเงินมีทองใช้อะไรเงี้ยเราเรียนมาด้วยน้ำตา <laughs> น้ำตาความอดทน เหมือนท่านสอนให้เรารู้จักแล้วให้เราเข้าใจซึ้งในความรู้สึกแบบเนี้ยแล้วเวลามีคนเข้ามาปรึกษาเราเนี่ยเหมือนเราเข้าใจลึกซึ้งในความรู้สึกเขาอะค่ะเพราะเราเคยผ่านทุกแบบต่างๆต่างๆมาทุกเรื่องชีวิตทุกเรื่องการอยู่กินกินทุกเรื่องความรัก ทุกเรื่องความรักเนี่ยจะเล่าให้ฟังค่ะ เคยรักคนคนหนึ่ง อันเนี้ย เป็นคนไทยเคยรักรักคนคนหนึ่งแล้วทีเนี้ย เมื่อ เลิกลากันไปเนี่ยคือเราเป็นแฟนกันนะคะเลิกลากันไปเนี่ย เราน่ะรู้สึกแค้นเขามาก <laughs> มาอยู่เมืองนอกก็ยังรู้สึกแค้นเขาอยู่โกรธมากแล้วทีเนี้ยแบบ เคยตอนนั้นยังไม่ปฏิบัตินะคะตอนนั้นยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลย <laughs> เคยเคยแบบ จองล้างจองผลาญเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยเมื่อมาเริ่มปฏิบัติแล้วไอ้ความรู้สึกนั้นนะคะแต่ก่อนนะเวลาคิดถึงคนคนนี้ขึ้นมาทีไรรู้สึกร้อนรุ่มรู้สึก เอ่อ คิดถ้าจะบอกพูดปันเป็นภาษาคำบ้านๆนะบอกว่ากูขอจองล้างจองผลาญมึงทุกชาติไปขอให้มึงมีชีวิตที่ <laughs> เลวร้ายที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นอารมณ์แบบเนี้ยค่ะมันจะวางไม่ได้คิดทีไรเป็นแบบนั้นคิดทีไรแบบนั้นจนเรารู้สึกว่า ตอนที่เราไปเล่าให้น้องฟังน้องบอกว่ายายตอนนั้นยังไม่ปฏิบัติยายน้องบอกว่ายายถ้ามีความรู้สึกแบบเนี้ยชาติต่อๆไป เราจะไปเจอเขาและเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันอีก ย้อนกลับมาเจอกันอีกเพราะว่าเรานะพูดคำนั้นไปแล้ว หลังจาก ตอนนั้นก็ยังคิดไม่ได้ว่าฉันจะสลัดอารมณ์แบบเนี้ยได้ยังไงไม่รู้อะค่ะว่าจะสลัดได้ยังไงเราบางทีเรา เราคิดว่าโอเคเคยมีการพูดนะคะว่าโอเคฉันจะอภัยให้เธอฉันจะไม่จองล้างจองผลาญเธอฉันจะขอให้หมดเวรหมดกรรมกันปากพูดไปแต่ใจมันไม่ตามค่ะตอนที่ยังไม่ปฏิบัติธรรมเนี่ยใจมันไม่ตาม ปากพูดเพราะว่าเรากลัวเรากลัวว่าเราจะต้องไปเจอเขาในชาติหน้าเรากลัวว่าเราจะต้องไปผูกเวรผูกกรรมกับเขาอีก เราไม่อยากเจอเขาแต่ว่าใจเราวางไม่ได้ปากเราพูดใจเราวางไม่ได้หลังจากมาปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย นี่แหละค่ะสิ่งหนึ่งที่ดิฉันเห็นได้ชัดมากคือ การจองเวรจองกรรมกันเนี่ย เมื่อปฏิบัติปฏิบัติ โอ้ยพูดผิดพูดถูกสงสัยเขาแบบจะร้อนตัวแล้วเมื่อมาปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยค่ะ ใจอ่ะไม่น่าเชื่อ ปากเราไม่ได้พูดนะคะใจเราพูดว่าฉันขอ อโหสิกรรมให้กับเธอ เราซึ่งกันและกันขออโหสิกรรมกันแล้วก็อย่าได้พบอย่าได้เจอ ในทุกภพทุกชาติต่อๆไปอย่ามาเจอกันอย่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันเลยขอให้ชาตินี้หมดซึ่งกันและกันไปละไปเวรกรรมที่เรามีต่อกันนะคะ และเราก็พยายามเรามีความเชื่อว่าเราจะทำบุญหนีเขาทำบุญทำกุศลทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีเนี่ยค่ะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยหนีคนคนนี้เพราะว่า เราไม่อยากเจอกันเมื่อใจเราวางได้แล้วเนี่ยค่ะเราจะคิดถึงเขาณเวลาใดช่วงใดก็ตาม หมายถึงว่ามันจะแวบแต่ว่าจริงๆแล้วหลังจากที่เราวางได้แล้วเนี่ยเราจะไม่คิดถึงเขาเลยเราจะ รู้สึกเบาใจเบากาย สมมุติว่าเราฝันเห็นเขาอย่างเงี้ยเราก็จะไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นเราจะรู้สึกว่าเราจะวางแล้วนั่นคือการวางจริงๆอยากให้ท่านๆหลายๆท่านไปสังเกตตัวเองนะคะว่าวางจริงๆคือยังไงไม่ใช่วางที่ปากเพราะวางที่ปากเมื่อคิดถึงทีไรเนี่ยใจมันร้อนแบบ มันมันร้อนมากแล้วมันโกรธมากแล้วค่ะมันวึบมากแล้วแบบเนี้ยมัน มันวางได้เฉพาะปากแต่ใจมันวางไม่ได้เมื่อเราปฏิบัติไปสักระยะปฏิบัติธรรมนี่แหละค่ะ สวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาบุญบันทึกบุญเยอะๆบันทึกความเมตตาเข้าไปเยอะๆที่ท่านให้เราเมตตาสวดเมตตาแผ่เนี่ยเพราะว่าอยากให้ฐานใจฐานจิตของเราเนี่ยมีการเป็น เป็นจิตที่มีเมตตาแบบใหญ่หลวงมหาศาลให้เมตตากับทุกสรรพสิ่ง สายพระโพธิสัตว์ท่านจะเมตตากับทุกสรรพสิ่งนะคะ และทีเนี้ยเมื่อมีเมตตาเป็นฐานเนี่ยความโกรธเกลียดความ โกรธเกลียดทุกทรมานที่เรามีนี่แหละเราไม่อยากมีหรอกแต่มัน ห้ามไม่ได้มันก็จะจางลงจางลงจางลงเหมือนน้ำที่เค็มแล้วเทน้ำเปล่าเข้าไปทุกวันทุกวันทุกวัน ความเค็มของน้ำที่อยู่ในแก้วนั้นนะคะ มันก็จางลงจางลงจางลงจนหายเป็นจนความเค็มมันหายไปกลายเป็นน้ำเปล่าเนี่ยเป็นเหมือนกันนี่คือ ตัวประสบการณ์จากตัวดิฉันเองที่ ที่เป็นนิสัยไม่ดีเลยแต่ว่าเราวางไม่ได้ณจุดนั้นเราวางไม่ได้หลายปีที่เลิกกันหลายปีที่ผ่านมาเราก็ยัง ความรู้สึกที่เราจองเวรจองกรรมเขามันยังมี เมื่อมาปฏิบัติมันก็หายไปจนณปัจจุบันเนี่ยแบบหายไปเลยก็เลยบอกโอเครู้สึกดีมากเลยเพราะว่าเราอะอยากหนีหนีความรู้สึกตรงนั้นหนีความทุกข์ทรมานในจิตใจ เหมือนหลายๆท่านเนี่ยดิฉันเอามาเล่าเพราะว่าอยากให้หลายๆท่านเนี่ย เชื่อเชื่อว่าเมื่อปฏิบัติไปแล้วเนี่ยใจจิตใจเราจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปจนมันเบามันเย็นจนมันมองทุกอย่างตามความเป็นจริงมอง ทางสายกลางไม่ไม่ไม่ไปทางนี้บ้างทางขวามากทางซ้ายมากเราจะมองทุกอย่างตามความเป็นจริงตามทางสายกลาง ของสิ่งสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หลายๆท่านเอาไปลอง ดูใจนั่งดูใจตัวเองนะคะนั่งดูใจตัวเองแล้วก็พิจารณาแล้วก็ ปฏิบัติตามที่ดิฉันบอกเนาะดิฉันมีความเชื่อมากเลยว่าท่านเมื่อดิฉัน เอ่อละทิ้ง ความโกรธความเกลียดให้อภัยได้ถ้าท่านปฏิบัติไปท่านก็ทำได้เหมือนกัน ทุกๆคนทำได้หมดเลยค่ะอยู่ที่ความตั้งมั่นอยู่ที่การตั้งจิตอธิษฐาน เหมือนเมื่อเช้าดิฉันตั้งสวดเหมือนทุกๆวัน หน้าต่างก็อพาร์ตเมนต์ดิฉันมันอยู่สูงเนาะอยู่ชั้นสิบมันก็จะไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่ไม่ค่อยมีลมผ่านเท่าไหร่แล้วเนี่ย เมื่อดิฉันตั้งจิตว่าลูกขอให้กายนี้ กายนี้ใจนี้สังขารนี้ดวงจิตดวงนี้มีประโยชน์แก่ผู้อื่นทุกภพทุกชาติลูกขอ ช่วยงานปู่ ชาตินี้และชาติต่อๆไป ลมมันพัดเข้ามาฟื้บต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ประดับนะคะมันแกว่งอย่างเงี้ยแล้วก็ต้นไม้ที่ประดับที่อยู่บนโต๊ะที่เรานั่งอธิษฐานเนี่ยค่ะมันก็แกว่งใบบอกว่าโอเคขนหัวก็ลุกก็เลยว่า ขอให้ ทั้งหลายที่ท่านมาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญได้บุญนี้ไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะจะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเป็นระยะระยะเนาะ พูดมาก <laughs> ยาวมากเลยเนี่ย โอเค ท่านบอกว่าเมื่อเราสวดไปนานๆเนี่ยค่ะสวดไปนานๆเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยบาง ตอนแรกๆเนี่ยเวลาเราปฏิบัติใหม่ๆเนี่ยเขาก็ จะยังไม่ค่อยมาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญเท่าไหร่เขายังไม่รู้นะคะหรือว่าเขาอาจจะงงว่าเฮ้ยแสงอะไรวะแสง บุญเขาไม่รู้บางทีอาจจะบางวิญญาณเมื่อลาจากร่างกายสังขารไปแล้วเนี่ยไม่รู้นะคะว่าคือแสงอะไรเขาก็จะกลัวไปก่อน แต่เมื่อมีตนใดตนหนึ่งมามาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญรับบุญไปแล้วเนี่ย ก็จะมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆยิ่งเป็นเทพเทวดาชั้นจาตุมอะไรอย่างเงี้ยที่ใกล้เราที่สุด หลวงตามาบอกว่าเขาอ่ะอุ้ยดิฉันร้อนมากเลยเขาจะมาร่วมอนุโมทนากับเราเพราะว่า เมื่อเขามาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับเราเนี่ยในการที่เราสวดเนี่ยค่ะ มันจะเป็นหมายถึงอายุของเขาเพราะว่าพวกเทพเทวดาเขา ขึ้นไปชา ที่เขาอยู่บนนั้นเพราะว่าเขา จากบุญกุศลที่เขาทำตอนเป็นมนุษย์เขาก็ได้ไปอยู่บนนั้นและทีเนี้ยเขาอยู่บนนั้นเขาก็ไม่ได้ทำบุญทำกุศลและทีเนี้ย เมื่อแสงบุญเขาหมดเขาก็ต้องกลับมาเวียนว่ายเหมือนเดิมฉะนั้นเมื่อมีคนมาเมื่อมีคนปฏิบัติเนี่ยบอกว่าก่อนที่เราจะสวดนะคะเขาบอกว่า ขอให้เทพเทวดาทั้งหลายจาตุมทั้งหลายหรืออะไรก็ตามที่อยู่รอบๆบริเวณนี้มาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกัน แล้วก็แผ่ไปทั่วอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมาร่วมเพราะว่าเมื่อเขามาร่วมอนุโมเนี่ยอนุโมทนาเนี่ยบุญแสงบุญก็จะเขาก็จะได้แสงบุญนั้นด้วยก็เป็นการต่ออายุ เขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆฉะนั้นทั้งวิญญาณที่เป็นสูงแล้วก็วิญญาณที่ต่ำก็จะ ค่อยๆเข้ามาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าใครสัมผัสได้ก็จะรู้นะว่าจะเป็นอาการแบบไหนเวลาเราตั้งสวดหรือว่าเวลาที่เราจะเริ่มสวดก็จะมีอาการฟึบฟับฟึบฟับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค <laughs> ยาวมากเลยค่ะเดี๋ยวจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง เรื่องของคนทางบ้านนะคะอุ้ยเดี๋ยวเอาคำถามกันค่ะ มีคนคุณคนหนึ่งบอกว่าอันเนี้ยเขาบอกว่าพี่นาถคะเราต้องน้อมบารมีท่านแผ่ เวลาเราไปไหนมาไหนข้างนอกเนี่ยค่ะเราต้องน้อมบารมีปู่แผ่ไปไหมคะ บางครั้งดิฉันก็จะตั้งเฉพาะตอนเช้าว่าขอให้บุญนี้กุศลนี้จงแผ่ไปทั่วสามไตรแดนโลกธาตุทุกครั้งที่ดิฉันสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาดิฉันจะตั้งตอนเช้าทุกวันทุกวันหรือแทบจะทุกวัน นอกจากมีเหตุไม่จะมีเหตุที่ทำให้ไม่สะดวกก็เลยไม่ได้ตั้งอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่า แต่ว่ามี ถ้าจะทำแบบนี้ก็ได้ตั้งตอนเช้าแล้วก็ให้ตั้งทุกวันหรือว่า เวลาเราไปสถานที่ข้างนอกเนี่ยเมื่อเราตั้งตอนเช้าแล้วเนี่ยถ้าเรา คิดคำน้อมบารมีท่าน มาตอนนั้นคิดไม่ออกอ่ะคือเรานั่งรถเนี่ยเราคิดไม่ออกเราก็ เราก็คิด เมื่อเราตั้งตอนเช้าแล้วเนี่ยยังไงเขาก็ได้เพราะว่าจิตเราแผ่ไปทั่วหมดเลยค่ะหรือว่าถ้าใครคิดออก ก็กล่าว